พบเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ไม่ย่อท้อท้อถอยนะคะ
สาธุ
มีปฏิภาณไหวพริบที่สามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้อย่างลุล่วงไปได้ด้วยดี นี่คืออำนาจแห่งบุญ
สาธุบุญด้วยกันนะคะ
จากการน้อมถวายทานแด่หมู่สงฆ์ผู้ทรงศีลาจารวัตรงดงาม เพราะฉะนั้นในทุกตอนรุ่งเช้า
สาธุบุญด้วยกันนะคะ ใส่บาตรนะคะ
เราต้องตั้งโรงทานที่หน้าบ้านของเรานะคะ และเมื่อมีโอกาสคราใด ให้เราได้มารวมตัวกัน และสร้างบุญใหญ่น้อมถวายเป็นมหาสังฆทาน ใส่บาตรแด่หมู่สงฆ์เฉกเช่นวัน
ซึ่งการประกอบพิธีกริยาในครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการสืบสานซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลไทย โดยเฉพาะประเทศไทยเรานั้นเป็นเมืองพุทธที่เราได้ร่วมกันย้อนยุคพระพุทธศาสนา
ค่ะ
วัฒนธรรมชาวไทยจึงเป็นวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยนะครับ โดยเฉพาะวัฒนธรรมของการให้นั่นเอง ดังนั้นขอบพระคุณนะครับในวันนี้ทุกท่านที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการร่วมกันสานซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับท่านสุดาวัน หวังสุปกิจโกศลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีในวันนี้มาเป็นประธานในพิธีนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะวันนี้กิจกรรมในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันสืบสานและก็เป็นวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับเป็นการสืบสาน วัฒนธรรมที่วันนี้ท่านได้กล่าวว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นการนานาชาติ
สาธุ
ไทยเนี่ยติดอันดับ 8 ของโลกนะครับคุณสุปาดา
น่าชื่นชมมากๆนะคะ
ครับ ที่เป็นวัฒนธรรมที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่า
กันว่าเป็นหยังทำบุญยายใส่
ตอนนี้เนี่ย
อันนี้
ที่ ต่อประเทศเราน่าสนใจ
เนี่ย จังมือลูกนะยาย
ตั้งแต่ข้อแรกเนี่ยก็คือมีความที่
ใส่หมดแล้ว
สาธ
ของเรา มีประวัติศาสตร์
ุ
มีอาหารที่ดี มีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมายแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางภูมิศาสตร์สูงมากซึ่งค่อนข้างจะ
สาธุ สาธ
และประเทศที่
ุ
ไฮโซทุก
สาธุ
ของนะคะ กล้า
สาธุ
นะคะ
สาธุ
ไปมาที่โคราชแล้ว ต้องได้ค่า
สาธุ
นะคะ โคราช ตลอดนะคะ มีปราสาทหินและมีด่านเกวียนบนหินที่เป็นธรรมชาติมี
สาธุ สาธ
สา
ุ
ม
สาธุ
ถูกต้องครับนอกจากนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวันนะครับยังได้กล่าวในคำที่มานะครับถึง คุณธรรมนะครับนั่นก็คือในฐานะผู้กำกับดูแลงานด้านวัฒนธรรมแห่งชาติรู้สึกยินดีที่ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในุโลกซึ่งทราบว่าการรับอันดับที่ประเทศไทยเป็นอันดับ
สาธุ สาธ
8 ก็มีมรดกทางวัฒนธรรมมากเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีอาหารแน่นครบมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมจำนวนมากซึ่งการออกแบบมรดกทางวัฒนธรรมนี้ถือุว่าเป็นส่วนช่วยส่งเสริมภาครัฐการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกคนไทยที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวและสัมผัสมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยด้วย
สาธ สาธุสาธุสาธุ สา
ดังนั้นที่รัฐบาลุนะครับกระทรวงการคลังบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ครับสร้างเมืองที่ของไทยครองไทยคนไทยโลก
ธ สาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะคุณสุโพธค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีโอกาสทีุ่จะเชื่อมกันประเพณีนะครับในส่วนการสร้างและก็นำเข้า
สาธ
โดยในปีพุทธศักราช 2558 นะครับก็นโยบายให้หน่วยงานในการขับเคลื่อนทางวัฒนธรรมุตามนโยบาย4ข้อครับขับเคลื่อนเมืองสามแนวทางและก็6รูปแบบไปสู่กลุ่มเป้าหมายที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยในเชิงมิติทางวัฒนธรรม
สาธุ สาธ สาธุ สาธ
ผลักดันนะครับให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีอิทธิพลด้านซอฟต์พาวเวอร์ในมิติวัฒนธรรมและให้บรรลุเป้าหมายคือผลักดันให้วัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันุ
ุ สาธุ สาธ
และผลักดันนะครับให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศด้วุยครับ
สาธุค่ะ สาธ สาธ
นี่คือุ สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับไทยกล่าวไว้ในข่าวของพุทธวันนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนซอฟต์พาวเวอร์
สาธุ สาธุ
ที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านมิติของวัฒนธรรมนั่นเองแล้วก็จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับในหลายๆพื้นที่ที่ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ
สาธุ สาธุ